สวัสดีครับมาอยู่กับ Google Sheet และแผนภูมิวงกลมนะครับ วันนี้เราจะมาดูเทคนิคการสร้างแผนภูมิวงกลมจากตารางข้อมูลของเรานะครับ ให้ออกมาเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับ มีเป็นวงโดนัทอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นสามมิติ มีป้ายกำกับข้อมูลชี้ออกมา แล้วก็มีตัวเลขข้อมูลอยู่ด้านในด้วยนะครับ วิธีการนะครับให้ทุกท่านลากคลุมเขตของข้อมูลที่ต้องการจะสร้างแผนภูมินะครับ จากนั้นไปที่เมนูแทรกเลือกแผนภูมิ อาจจะได้แบบนี้มานะครับสำหรับท่านใดที่คลุมข้อมูลแล้วไม่ได้ข้อมูลแบบนี้มานะครับ ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนประเภทนะครับชาร์ตเนี่ยเป็นแบบวงกลมด้วยตนเองได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าข้อมูลนี้รวมกันได้100เนี่ย ระบบจะทำการ generate เป็นกราฟวงกลมมาให้อยู่แล้วนะครับ หรือจะเปลี่ยนเองตรงนี้ก็ได้เช่นกัน ต่อมานะครับ เราไปที่เมนูปรับแต่ง นะครับ รูปแบบของแผนภูมิเลือกเป็น3มิติ มาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ แผนภูมิวงกลมนะครับ ที่เราเห็นเป็นรูโดนัทเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเกิดจากการเซตรูของโดนัทที่ 50% มีรูมาแล้วนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยก็จะรูแคบหน่อยนะครับ ป้ายกำกับแต่ละส่วนก็คือตัวเลขที่จะอยู่ในวงกลมแต่ละส่วนนะครับ เพื่อให้เห็นได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่เป็น ค่าก็คือจำนวนที่นำมาจากตารางข้อมูลของเรานะครับแต่ถ้าหากว่าอยากคำนวณเปอร์เซ็นต์ด้วยเนี่ยก็ใส่ค่าและเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ หรือเป็นแค่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะครับ สามารถเซตตัวหนานะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดหน้าจอขวามือนี้ไปก็จะได้แผนภูมิวงกลม แล้วก็เปลี่ยนเป็นแผนภูมิโดนัทนะครับ ด้วยการตั้งค่า รูโดนัทที่ 50% และใส่ป้ายกำกับข้อมูลแบบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับ และแน่นอนครับ กราฟที่สร้างขึ้นโดย Google Sheets เราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดแผนภูมินี้นะครับ ไปใช้โดยการดาวน์โหลดเป็นรูปภาพเป็น PDF หรือเป็น SVG ภาพเวกเตอร์ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคในการสร้างแผนภูมิวงกลมบน Google Sheets ครับ